สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยว พอดีว่า ผมนัดกับรุ่นพี่ไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งชิวๆที่น้ำตกกัน ที่จังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้เป็น one day trip จุดหมายรวมๆนะครับ หลวมๆรวมๆ อยู่ที่สวนลุงโชยนะครับ จังหวัดนครนายก จากที่ผม เริ่มต้นเดินทางเนี่ย อยู่ที่คลองสามคลองหลวง ก็จะประมาณ เก้าสิบ กว่าโลนะครับ เก้าสิบ นิดๆ เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เขาที่ จุดนัดพบก่อน โอเค รถไม่ขับแต่อัพแต่อะไรเนี่ยคันนี้แหละ ก็เลยอยากมายืดเส้นยืดสายคุณปู่บ้าง ยังไม่กินเลยครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปที่นู่นเลยก็ได้ โอเคครับ ออกเดินทางมุ่งหน้าสวนลุงโชย ประมาณ เก้าสิบ กว่ากิโล ออกได้ก็ไม่รอกูเลย ก็ตรงนี้ครับสวนลุงโชย จะมีลำธารเนี้ยให้เด็กเล่น เป็นตื้นๆเห็นไหมเด็กเล่น ถึงนู่นเลย แล้วก็ฝั่งนู้นตั้งแต่ ตั้งแต่ร่องนี้กับร่องนู้น จะเป็นน้ำแรงที่ ให้ผู้ใหญ่เล่นร่องแก่งเห็นไหม ก็จะไล่ตั้งแต่นู่นเห็นคนนู้นไหม เดี๋ยวเขาจะปล่อยตัวไหลไปนู่นเลนนู้น อ่าแล้วก็ไปลงนู่น คือบรรยากาศที่นี่ดีมากผมมาเหมือนหยุดเวลาเลย ตอนนี้เที่ยงแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ลืมเลยว่าทำอะไรบ้าง นี่ครับกางเต็นท์ได้อะไรได้หมดเลย เนี่ยครับเดี๋ยว ล่อง เดี๋ยวดู อ้าวไม่โผล่ที่อ่ะ <laughs> ติดต้นไม้ <laughs> ไปไปค้างกอไม้ไม่โผล่ที่นน <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากสวนลุงโชยนะครับไปหาไหว้พระ ตอนนี้ ก็ถ้าจะมาแนะนำให้มาแต่เช้าครับเพราะว่าสายๆเนี่ยคนจะเริ่มเยอะนะครับ โอเคบ่ายโมงออกจากที่นี่ เดี๋ยวไป ไหว้พระต่อหา ไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนนะแต่ เดี๋ยวออกจากที่นี่ก่อน งั้น ไหนวะ โอ้คนมาเยอะมากอะ
ไปดูทางขวาไหมว่ามีอะไร
ไปดิ โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาใหม่นะครับ อ่าออกจากสวนลุงโชย แล้วทีนี้ เดี๋ยวขอไปดูก่อน เลี้ยวขวาไปมีอะไร โอ้โห รถตัวเองไปง่ายอ่ะ <laughs> รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เอาไปดิครับไม่กลัวอยู่แล้ว หน่อไม้ หูสวยอ่ะสวย อันนี้คือโอ้ยที่ไหนวะเนี่ย มันคืออะไร ก็ สรุปคือ ไม่ได้แวะที่ไหนต่อแล้วนะครับคือออกจากน้ำตกมาแล้วก็ กลับบ้านเลยก็ ติดภารกิจด่วน ต้องรีบกลับ ไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยว มาใหม่มาซ้ำ แต่รวมๆนะครับถนนไม่ใช่ถนน รวมๆแล้วน้ำตกของสวนลุงโชยนะฮะ น่ากางเต็นท์มาก บรรยากาศดีมากอากาศดีมาก เดี๋ยวถ้าไงมีโอกาสเดี๋ยวจะมา ถ่ายบรรยากาศในตอนกางเต็นท์ให้ดูนะครับ โอเคขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า